นะครับครับ
อันนี้อันเก่าก่อนใช่ไหมคะ
อ่าอ่ะจะเอาอันไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันเก่าไม่ถ้าครูให้อ่านอันเก่าก็อันเก่าก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋ออ่านอันใหม่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ สามอะไรอ่ะ53ครับ heavy หนัก
H A H
H E A
H E A V Y F
heavy
F F
heavy
F V หนัก
หนัก เอาใหม่ครับ heavy หนัก
H A H E A V Y H V หนัก
heavy หนัก
F E A V Y F H V หนัก
heavy หนัก
H E A Y
อ้าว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 เอาใหม่ครับตั้งสติดีๆ heavy หนัก
H E A V Y Heavy หนัก
heavy หนัก
H E A V Y Heavy หนัก
heavy หนัก
H E A V Y Heavy หนัก
ต่อไปครับ54 healthy สุขภาพดี
H E A L T H Y Healthy สุขภาพดี
healthy สุขภาพดี
H E D L T H Y Healthy สุขภาพดี
healthy สุขภาพดี
H E A L T H Y Healthy สุขภาพดี
ต่อไป55ครับ high สูง
H I G H high สูง
high สูง
H I G H high สูง
high สูง
H I G H high สูง
ต่อไป56ครับ hot ร้อน
H O T hot ร้อน
hot ร้อน
H O T hot ร้อน
hot ร้อน
H O T hot ร้อน
57 hungry หิว
H U N G R Y hungry หิว
hungry หิว
H U N G R Y hungry หิว
hungry หิว
H U N G R Y hungry หิว
โอเคครับต่อไป58 kind ใจดี
K I N D kind ใจดี
kind ใจดี
K I N D kind ใจดี
kind ใจดี
K I N D kind ใจดี
โอเคครับ ต่อไป59 large ขนาดใหญ่
L A R G E large ใหญ่ กว้างใหญ่
อ่าแปลว่าขนาดใหญ่ดีกว่าคุณแก้ให้ครูที
ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ นี่ไงนี่อันเนี้ยขนาดใหญ่เขียน หนูเขียนใหญ่ไว้ <laughs> ตรงนี้
อ่าโอเคครับมันแปลว่าจริงๆมันควรจะแปลว่าขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ large ขนาดใหญ่
Large large
large large
large
large ขนาดใหญ
large large ขนาดใหญ่
่ เอาใหม่ครับ large ขนาดใหญ่
Large large ใหญ่ ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ large ขนาดใหญ่
Large large large
large
large
ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่
เอาใหม่ครับ large ขนาดใหญ่
Large large ขนาดใหญ่
โอเคครับ
large
ต่อไป60 last สุดท้าย
Last last สุดท้าย
last สุดท้าย
Last last สุดท้าย
last สุดท้าย
Last last สุดท้าย
ต่อไปครับ61 late late แปลว่าสาย
Late late สาย
late สาย
Late late สาย
late สาย
Late late สาย
โอเคครับต่อไป62 lazy ขี้เกียจ
Elas
Z L A Z Y
Lazy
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 ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
เอาใหม่ครับ lazy ขี้เกียจ
Lazy lazy ขี้เกียจ
lazy ขี้เกียจ
Lazy lazy ขี้เกียจ
ต่อไปครับ63 left ซ้าย
Left left ซ้าย
left ซ้าย
Left left ซ้าย
left ซ้าย
Left left ซ้าย
โอเคครับ ต่อไป64 light สว่าง
Light สว่าง
light สว่าง
Light light สว่าง
light สว่าง
Light light สว่าง
ต่อไปครับ65 little เล็กน้อย
Little little เล็กน้อย
Little เล็กน้อย
Little little เล็กน้อย
Little เล็กน้อย
Little little เล็กน้อย
โอเคครับ ต่อไป66 long ยาว
Long long ยาว
Long ยาว
Long long ยาว
Long ยาว
Long long ยาว
เดี๋ยวครูต่อไป67 loose หลวม
Loose loose หลวม
Loose หลวม
Loose loose หลวม
Loose หลวม
Loose loose หลวม
68 loud เสียงดัง
Loud loud เสียงดัง
Loud เสียงดัง
Loud loud เสียงดัง
Loud เสียงดัง
Loud loud เสียงดัง
โอเคครับต่อไป 69 low low ต่ำ
Low low ต่ำ
Low ต่ำ
Low low ต่ำ
Low ต่ำ
Low low ต่ำ
โอเคครับต่อไป Lucky โชคดี
Lucky lucky โชคดี
Lucky โชคดี
Lucky lucky โชคดี
Lucky โชคดี
Lucky luck luck ใช่ไหมคะคุณ luck
Lucky
luck เหรอ
ใช่ครับ ใช่ถูกแล้ว
Lucky Lucky โชคดี
โอเคครับต่อไป67 many มาก
Many many มาก
Many มาก
Many many มาก
Many มาก
Many many มาก
ต่อไปครับ62 narrow แคบ
Narrow narrow
Narrow narrow
Narrow แคบ
แคบ Narrow แคบ
Narrow narrow แคบ
Narrow แคบ
Narrow W narrow แคบ
โอเคครับ ต่อไป 73 new ใหม่
NEW new ใหม่
new ใหม่
ใหม่
New ใหม่ครับ
NEW new ใหม่
New ใหม่
NEW new ใหม่
โอเคครับ ต่อไป 674 nice day
NICE nice D
Nice day
NICE nice D
Nice day
NICE nice D
ต่อไปครับ 75 noisy เสีย noisy เสียงดัง
NOISY noisy เสียงดัง
Noisy เสียงดัง
NOISY noisy เสียงดัง
Noisy เสียงดัง
NOISY noisy เสียงดัง
76 old แก่
มีเสียงดัง
ต่อไป 76 old แก่
OLD O O ดึกแก่
Old แก่
OLD O ดึกแก่
Old แก่
OLD O ดึกแก่
ต่อไปครับ 77 perfect สมบูรณ์แบบ
PERFECT perfect สมบูรณ์แบบ
Perfect สมบูรณ์แบบ
PERFECT perfect สมบูรณ์แบบ
Perfect สมบูรณ์แบบ
PERFECT perfect สมบูรณ์แบบ
ต่อไป 78 poor จน
POOR poor
Poor poor
poor poor จน
Poor จน
POOR poor จน
Poor จน
POOR poor จน
ต่อไปครับ 79 pretty น่ารัก
PRETTY pretty น่ารัก
Pretty น่ารัก
PRETTY pretty น่ารัก
Pretty น่ารัก
PRETTY pretty น่ารัก
โอเคครับ ลอกครับ ลงสมุดเลย